มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ถามมา-ตอบไป
สาเหตุของการเกิดโรคนิ่วในไตคืออะไร
ก้อนนิ่วในไตเกิดขึ้นเมื่อในปัสสาวะมีสาร เช่น แคลเซียม ออกซาเลต ซิสติน หรือกรดยูริคลออยู่ในระดับที่สูง หรือเมื่อดื่มน้ำน้อยเกินไป ผลึกเล็กๆ จากสารเหล่านี้ ก่อตัวและโตอยู่ข้างในไต นิ่วในไต มักไม่ก่อให้เกิดอาการใดๆ และสามารถขับออกทางปัสสาวะได้ตามธรรมชาติ เว้นแต่ว่าก้อนนิ่วไปอุดหรือปิดท่อปัสสาวะ ก็จะทำให้เกิดอาการของโรคได้ ปัจจุบันโรคนิ่วในไต ถือว่าเป็นภัยร้ายที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการรักษาโรคนิ่วในไต